อ่ะ สวัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ชมทั่วโลก เอฟซีพ่อทองแหล่นะครับเนาะ มื้อนี้ อ่ะ แม่ย่ามอม วัดธาตุพันขันนะครับเนาะ วัดธาตุพันขัน คือแม่ย่ามอม <coughs> เข้าเต็มๆ นะครับเนาะ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เทิงเลขธูป เทิงเลขเซียมซี เดี๋ยวงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เดี๋ยวพ่อทองแหล่มาตามต่อให้ท่านผู้ชม นี่แหละครับ แม่ยายมอมถืกชะตากับพ่อทองแหล่คนเดิม เพิ่นให้โชคให้ลาภ เทิงเลขเซียมซี เทิงเลขธูป อ่ะ บัดทีนี้พาท่านผู้ชมมาตามต่อแล้วครับเนาะ แม่ยายมอม วัดธาตุพันขัน วัดเก่าแก่ นี่ธาตุนี่ครับ เกิดมาเห็นเลยตั้งแต่กี้นี่ สูงอย่างคัก ธาตุนี่มีตำนานมาเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าธาตุนี่นี่เป็นผู้หญิงปั้นครับ ธาตุใหญ่นี่ที่อยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมนี่ ผู้หญิงปั้นครับ มันสิมีคู่แข่งคืออีกวัดบ้านหนึ่งก็แบบเดียวกัน ทางนั้นเพิ่นเป็นผู้ชายปั้น แข่งกันครับ คันแม่นดาวเพชรขึ้น คันแม่นดาวเพชรขึ้นนี่ให้พุทธต้องหยุด บ่ต้องก่อไปอีก เพราะว่าสัญญากันว่าดาวเพชรขึ้น ผู้ใดสิก่อได้สูงกว่ากัน <coughs> ท่านผู้ชม นี่ที่ไปที่มา วัดธาตุพันขัน แล้วก็ฝ่ายนี่ฝ่ายผู้หญิงก่อธาตุชนะครับ หัวดีกว่าฝ่ายนั้น ฝ่ายนั้นฝ่ายผู้ชายนะครับนะ ฝ่ายผู้หญิงนี่ หัวดีครับ ใส่อีหยังหนอ ใส่ตะเกียงหรือหยังก็ตามเถาะ ขึ้นไปไว้ตังเทิง ไปตั๋วหมู่ผู้ชายว่าดาวเพชรขึ้น <laughs> ท่านผู้ชม กับทางนั้นหยุดครับ ทางผู้ชายหยุด ทางนี้ก่อครับ <laughs> นี่แหละครับ มีที่ไปที่มาอยู่เด้ วัดธาตุพันขันเฮานี่ เป็นแต่อยากตั้งแต่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เพิ่นหัวดีกว่า หัวสมองเพิ่นนี่ โอ้ย ตั๋วซุมนั่นพอนะ เฮาทำท่าให้ซุมนั่นเหลียวเบิ่งว่าดาวเพชรขึ้น ท่านผู้ชม อันนี้ที่ไปที่มาของวัดธาตุ ธาตุใหญ่ตัวนี้ว่าไปจังใดมาจังใด ผมเคยถามผู้เฒ่า ที่เก่าแก่ในตำบลในหรือในหมู่บ้านนี้ ธาตุอันนี้ท่านเกิดมาท่านเห็นจังซี่หรือจังใดครับ เพิ่นว่าเพิ่นก็เห็นแบบนี้แหละครับ อายุเพิ่น 100 กว่าปี เพิ่นก็เสียชีวิตไปหลายแล้ว เว้าใหม่คือใหม่ ขออนุญาตนะครับเด้อ ที่เอ่ย บ่เป็นหยัง ผู้ปู่ย่าพี่น้อง พ่อทองแลเอง อ่ะ มื้อนี้พ่อทองแลคนเดิม พาหมู่เจ้ามาขอโชคขอลาภ แม่ย่ามอม นี่แหละครับ วัดธาตุพันขันเพิ่นนี่ละ ศักดิ์สิทธิ์อย่างคัก นี่แหละครับ แม่ย่ามอมนี่ นี่ ท่านผู้ชม ผู้ใดได้หยัง อันหยังก็ซ้ำละ มาขอมากล่าวเพิ่น มาบอกเพิ่น มาอันใดเพิ่นให้เบิดครับ แม่ย่ามอมนี่ ว่าแต่มาขอมากล่าวมาบอกมาขอเว้าดีๆ งามๆ ต้องเป็นคนดีเท่านั้นเนาะครับเนาะ มาขอเพิ่นจังสิให้เด้ อ่ะ ท่านผู้ชม อ้าว บัดทีนี้พอทองแลนี่เว้าหลายยายห่าง บ่เว้าหลายยายห่างเนาะครับ มา มื้อนี้มากับคู่ใจ 5 กก 6107 ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมเต็มๆ มาสามสี่งวดแล้ว อ่ะ งวดนี้ก็ให้ท่านพิจารณาเอา มาขอเลขเซียมซีกับเลขธูปคือเก่า กับแม่ย่ามอม ผู้โด่งดังศักดิ์สิทธิ์อย่างคัก วัดธาตุพันขัน ไป เดี๋ยวพ่อทองแลไปเอาสัมภาระดอกภาระมาไหว้เพิ่น พร้อมพ่อทองแลคนเดิม ไป อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเป็นทางการนะครับเนาะ มาขอโชคขอลาภกับแม่ย่ามอมนะครับเนาะ ขอสองอย่าง เลขเซียมซีกับเลขธูป วันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา ให้เข้าเทิงเลขเซียมซีเทิงเลขธูปเนาะครับเนาะ แม่ย่ามอมจะแม่นให้คักให้แน่ เดี๋ยว 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 แม่งนี่ ให้ท่านผู้ชมอีกแล้ว เดี๋ยว จับตาดูเลขเซียมซีกับเลขธูปท่านผู้ชม จับตาดูให้ดี แม่ย่ามอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ในวัดธาตุพันขันแห่งนี้ท่านผู้ชม มาว่ากันก็นะ เอาโดดเอานี่ให้แม่ย่ามอมกินก่อนเนาะครับเนาะ มาขอพร้อมพ่อทองแหลคนเดิม ส่งกิจส่งหยังมาขอพร้อมผม เอาโชคเอาลาภกับแม่ย่ามอม ให้ปังๆ อย่างคักเนาะครับเนาะ เพิ่นสิพัฒนาวัดเพิ่นตัว แม่ย่ามอมอ่ะเนาะครับเนาะ เพิ่นสิพัฒนาวัดเพิ่นก็เลย เอา <coughs> ขออภัยครับ ให้โชคให้ลาภแม่นๆ ต่อไปเนาะครับเนาะ แม่ย่ามอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ วัดธาตุพันขัน บ้านพ่อทองแลเองครับ วัดนี่เป็นวัดเก่าแก่เนาะครับเนาะ วัดเก่าแก่ พ่อทองมาเกิดแล พ่อทองแลเกิดมา เห็นเลย แบบนี้ แต่ว่าบอก โอ้ย ตะกี้กะ สมัยตะกี้เนี่ยท่านผู้ชม ผู้ใดบ่เคยมานี่ คันมานี่สิไปพ้อองค์พระเก่า ตามวัดนี่นะครับเนาะ ย่างไปย่างไปก็ไปพ้อองค์พระเก่า มีหลายท่านนะครับเนาะ เคยบอกให้ฟัง วัดธาตุพันขัน วัดธาตุพันขันอย่างเนาะครับเนาะ ในแดนนี้แถวนี้ก็วัดนี่แหละครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่สุด วัดธาตุพันขันนี่แหละท่านผู้ชม ผู้ใดบ่เคยมาเบิ่งก็มาเบิ่ง มาเคยมากราบมาไหว้เนาะครับเนาะ มากราบมาไหว้ มีหลายอย่างที่ให้ท่านผู้ชม มากราบมาไหว้ คนแปดศอกก็มี เคยเห็นบ่หมู่เจ้าคนแปดศอกอะ อยู่วัดธาตุพันขันเด้อครับนะ อยู่วัดธาตุพันขัน เหี่ยแตกเหี่ยแตนท่านผู้ชม เหี่ยแตกซื่อๆดอกบ่มีแตนดอกเนาะมันฮ้อนเด้ มันฮ้อน ฮ้อนว่าไปหยังเนาะครับเนาะใจอย่าฮ้อนท่านผู้ชม ใจอย่าร้อนตามนะครับ อากาศมันฮ้อนก็ตามมัน แนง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 นี่แม่ยายมอมนี่เพิ่นตั้งใจดีนี่บ่มีฮ้อนนะครับเนาะนี่แม่ยายมอม เดี๋ยวขอโชคขอลาภเดี๋ยวพอท้องแล นั่งขอโชคขอลาภก็แม่ยายมอมนี่ ได้ยินบักม่วงล้วนครับ พอท้องแลมากมากเด้ มันสิมีบักม่วงหลายครับอยู่วัดนี่ บักม่วงกะล่อน หูจักบ่บักม่วงกะล่อนหมู่เจ้าอ่ะ เนี่ยวัดธาตุพันขันนี่ละ บักม่วงกะล่อนบักม่วงน้อยโอ้ยแซ่บย่างคักบักม่วงน้อยบ้ายเขานี่ ท่านผู้ชม หมู่เจ้าเคยกินบ่บักม่วงน้อยบ้านเจ้ามีบ่คือมีคือบ้านตุกไข่บ่นี่ บักม่วงน้อยบักม่วงกะล่อนบักม่วงเก่าแก่ไหมครับ สมัยนั้นบักม่วง ดั้งเดิม น้ำดอกบอกดอกไม้บ่มีดอกสมัยนั้นบ่ฮู้จักดอก สมัยนั้นบักม่วงกระเสนบักม่วงกะล่อนบักม่วงน้อยสมัยนั้นเนาะบักม่วงหัวเนน บักม่วงหัวเนนท่านผู้ชมเคยได้ยินบ่บักม่วงหัวเนน พอต้องแลเคยได้ยินอยู่เด้ คือหัวเนนแหละครับ โอ้ยพวกเจ้าก็เว้าไปเนาะพอต้องแลก็ได้ เอากับมันคืออีดีเด้ออ่ะมาที่นี่ท่านผู้ชม มาจุดธูปขอเพิ่นไหว้เพิ่นก็นะ ว่าพอท้องแลมาจังไดเนาะ งวดนี่คือมาเสียงดังถึงพ่อใหญ่นี่ เสียงดังตัวเนาะ แม่ย่ามอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ ให้ถือทึ่งเลขเสียมซี่ทึ่งเลขธูป ก็สิเสียงดังแน่ตัวเนาะครับเนาะ นี่ย่ามอมเพิ่นให้ถือเนี่ย นี่พอท้องแลเศร้าๆทั้งที แม่นบ่ครับ แนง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  แล้วพอท้องแลมาเดี๋ยวสิทำการจุด เทียนให้จักหน่อย แล้วก็มาจุดธูปไหว้เพิ่นตัวขอเพิ่นต่องวดเลย เนาะครับเนาะนี่ย่ามอม งวดบังหันเพิ่นก็สิได้หลายดอกที่ ฝากไปถึงผู้กำกับ ทางคุณละ นี่นะบวงล้วนนี่หรอกเพิ่นได้โชคได้ลาภกับช่องพอท้องแลบ่ งวดที่ผ่านมาเพิ่นมา สดจังหวะกับพอท้องแลมาขอโชคขอลาภพอดีนะครับเนาะ ถามข่าวซื่อๆดอกท่าน ปาเทพผู้นี้ ท่านก็อยู่นะครับนะ ตอนนั้นคือสิได้โชคได้ลาภกันอยู่ดอกทั่วหน้าทั่วตากันอยู่ เฮียย่อยปกๆเลยข่อย มาวันที่นี่งวดนี้เอาไหมเฮาตามตัวผู้ใดบ่ท่านใดติ เดี๋ยวถ้าเอางวดนี้ครับ ผู้ใดบ่ท่านมีโชคมีลาภงวดที่แล้วมา เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวพอต้องแล โอ้เดี๋ยวมียายมอมจัดให้ จัดหนักแล้วนะครับนะเดี๋ยวแม่ยายมอมจัดหนักก็ พูด ได้ยินเสียงเพลงถึงหลังคาแล้วครับนี่คือแม่ยายมอมเพิ่นรับรู้ เพราะว่าจัดหนักนี่มีเสียงมาเลยครับท่านผู้ชม เราเรื่องจัดหนักนี่เสียงตอบรับเลย มา บัดที่นี่ พ่อทองแลเจ้าบ่บอกเพิ่นกันนะ ผู้เริ่มคนว่าโอ้ยพ่อทองแลเจ้าเว้าหลาย โอ้ยท่านผู้ชม ก็ธรรมดาแล้วเนาะ ให้เว้าเนี่ย เห็นว่าก็ได้ อยากเว้า บ่เว้าก็บ่ได้มวนบ่ได้หัวบ่ได้หยังไปแต่ตัว โอ้ยลมเอ้ยลม โอ้ยจะมาตอนนี้เถอะผมกำลังไหวไม่ยายมอมอยู่ครับเด้อ เทียนสิดับ ให้ผมขอโชคเพิ่นก่อนนี่ นี่แหละครับ ลม ป้าลม เมียลุงพงษ์นะครับป้าลมนั่นน่ะ โอ้ป้านี่แหละเว้าหยอกเพิ่นซื้อดอกเวลาลมมาเพิ่นซื้อลมเด้ อ๋อเดี๋ยวเด้อครับเด้อ เอาหยุดพักให้ผมจักหน่อยนะครับแม่ยายมอม บอกเพิ่นเนี่ยให้เศร้าลม เทียนจุดเนี่ย ผมไหว้ท่านมาขอโชคขอลาภกับท่านนะครับเนาะแม่ยายมอมอย่าให้ดับเด้อ นั่นเงียบหรอก จะมาอีกเด้อบัด ให้ทำพิธีแล้วก่อน โอเค ขอบคุณครับ นี่ จังสี่นี่ไหมมาบัดที่นี่ บอกกับเศร้าร่มก็คือเศร้าร่มอีหลีตัว ตั้งแม่นแนวมันจัง โอเคตัวอ่ะมาบัดนี้ โอ้ยมาขอพร้อมเขาต้องแลคนเดิม ส่งกิจส่งหยังมาหาเพิ่นมาขอพร้อมกัน เป็นจังไดงวดสินี้ละเดี๋ยวจะฟัง ผู้ใดอยากได้โชคลาภก็มีเยี่ยมอม วันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้นเปิดช่องพอท้องแลเบิ้ง คันอยากได้โชคได้ลาภกับเมียมอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ วัดธาตุพันขันนะครับเนาะ มา มากราบมาไหว้น้ำพอท้องแลคนเดิมท่านผู้ชม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ แม่ย่ามอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ในวัดธาตุพันขันโด่งดังเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม พาเอฟซีมาขอโชคขอลาภกับแม่ย่ามอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ในวัดธาตุพันขันนี่ มาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 ขอสองอย่างครับท่าน เลขเซียมซีกับเลขธูป คือกับงวดที่แล้วนั่นละ ขอบคุณแม่ย่ามอมผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ผู้ข้าขอขอบคุณกับเอฟซีที่ให้โชคให้ลาภ ผู้ข้าเป็นเลขเซียมซีกับเลขธูปทั้งสองอย่างเลย เลขเซียมซีท่านให้งวดที่ผ่านมา 912 ขอบคุณครับ แล้วก็เลขธูป 681 แล้วก็ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ อ่ะ งวดนี้ละ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ผู้ข้าพ่อทองแหล่คนเดิม พาเอฟซีมาขอโชคขอลาภกับท่าน ชื่อเสียงแม่ย่ามอม 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ใจดีใจงาม ผู้ใดเดือดร้อนต้องมาหาท่าน ท่านสิซ่อยเหลือได้ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ผู้ข้าขอไปเลขเซียมซีกับเลขธูป พ่อทองแหล่หวังว่าแม่ย่ามอมผู้ศักดิ์สิทธิ์สิจัดเลขเซียมซีหรือเลขธูปให้แก่ผู้ข้า งวด 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เป็นเลขไทยรางวัลที่ 1 เท่านั้นครับ สาธุ มา ท่านผู้ชม เป็นหน้าที่ของแม่ยายมอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ข้าสิเชิญมาหยิบเลขธูปเด้อบัดนี้ บัดที่นี่ถึงคราวท่านผู้ชมสิได้โชคได้ลาภกับท่าน ผมขอให้เชิญแม่ยายมอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่มาหยิบเลขธูปให้ผู้ข้าอันหนึ่งนะครับเนาะ เชิญครับท่าน หยิบอันเดียว แน่งๆๆ หล่นมาแล้วครับ เลขธูปแม่ยายมอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ มา ทำการจุดทันทีครับท่าน มา จุด จุดตัวบ่จุดสิเห็นเลขสิเนาะ พ่อทองแหล่คนเดิม คุ้ม เอาคนนี้เว้าเรียงโชคลาภ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม งวดที่ผ่านมา 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 มีคุ้มแม่ยายป๋องแม่ยายแปงนี่ ถืกกับแม่ยายมอมนี่ เพิ่นว่าบ่ถืกผู้เดียว ในบางหมู่บ้านเพิ่นย้ายนั่น เราย้ายมาใหม่ ย้ายมาใหม่เป็นหยังเราคือบ่ถืก เราซื้อบ่ เขาเอาลอตเตอรี่มาขายให้ มีให้เอา เอาจักใบเจ้า จะเอา 19 จักใบ เอาหยังก่อนเพิ่นเนื้อนะ เอา 65 นี่ละ เพิ่นเอื้อนเอาขายให้กันอยู่ บ่พอนะ เพิ่นซื้อบ่ท่านผู้ชม เพิ่นเลยบ่ได้นำเขา อ่ะ มา เว้านัวหัวม่วนเป็นซั่นละ พ่อใหญ่นี่ ปากบ่อยู่ซื่อดอก ทองแหล่คนเดิม ฉายาเว้า เดี๋ยวเว้าอิหยังเจ้าหายใจทางใดอยู่นี่ ผู้ลางคนเขาว่าจั่งซี้ครับ มาที่นี่เป็นหน้าที่ของเซียมซีได้ว่าท่าน เลขเซียมซี พ่อทองแหล่สิขอท่านนะครับนะ อ่ะ แม่ยายมอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ อ่ะ หน้าที่ต่อไป ให้มาหยิบเซียมซีได้บัด อ่ะ รถพ่อทองแหล่คนเดิม 5 กก 6107 งวดให้มาสามสี่งวดปังๆ งวดที่ผ่านมาพ่อทองแหล่ก็เว้าจังซี่กับแม่ยายมอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ คันมีก็พิจารณาดึงออกมาให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ สิมีโชคมีลาภให้เพิ่นต่อไปบ่ อ่ะ ผมสิเขย่าสามเทื่อให้แม่ยายมอมหยิบมาเทื่อละไม้นะครับเนาะ อ่ะ เชิญครับท่าน ไม้แรก เอ้า แน่งแน่งแน่ง เลขเซียมซีไม้แรก แม่ยายมอมผู้ศักดิ์สิทธิ์หยิบให้พ่อทองแหล่คนเดิมครับท่านผู้ชม 3 ครับ หมายเลข 3 เอา อันใดก็เกิดขึ้นได้ครับ ไม้แรก แม่ยายมอมหยิบให้หมายเลข 3 อ่ะ เชิญครับท่าน ไม้ที่ 2 ต่อจาก 3 มาเลขท้ายรางวัลที่ 1 เท่านั้น เอ้า แน่งแน่งแน่ง ไม้ที่ 2 เลขเซียมซีแม่ยายมอมผู้ศักดิ์สิทธิ์หยิบให้ 7 ครับ หมายเลข 7 ร่วมกัน 37 นี่ เอา ต่อ เอา บัดที่นี่ไม้ตัดสินเด้อบัดครับนะ 37 ละ เอา แม่ยายมอมผู้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นไม้ตัดสินเลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้น เอา ปังปัง ไม้ที่ 3 เชิญครับท่าน เอ้า แน่งแน่งแน่ง ไม้ที่ 3 แม่ยายมอมผู้ศักดิ์สิทธิ์หยิบให้อีกแล้วครับ อ้าว 8 ครับ ร่วมกัน 378 เลขเซียมซีแม่ยายมอมหยิบให้ท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้น สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นะครับเนาะ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนนนะครับเนาะ นี่แหละครับท่านผู้ชม ให้ตัดเอา คุ้มแม่ยายป๋องแม่ยายแปง เพิ่นบ่ได้ไปสนใจอย่างอื่น เพิ่นสนใจกับเลขธูปกับเลขเซียมซี แล้วเพิ่นไปตัดเอา เพิ่นได้ทุกงวดครับ คุ้มแม่ใหญ่ป๋อง แม่ใหญ่แปง ของพ่อทองแหล่คนเดิม มา บัดทีนี้ เว้าหลายแล้วแห้งคอเจ้า กินน้ำก่อนครับ พ่อใหญ่นี่เว้าแล้วคอแห้งตัว โอ้ เว้าหลาย ผมใช้พลังเสียงมาก ผมต้องทานน้ำบ่อยๆ ครับท่าน พ่อทองแหล่ใส่พลังเสียงหลายเวลาจัดรายการนะครับเนาะ หวานปานน้ำตัว พ่อทองแหล่มียาอม ยาอมมีหยังหนอ ยาอมมะขาม อมไปแล้วกินน้ำหวานจ้วยๆ มาเบิ่งของเราแค่แหละ ในตู้แม่ย่ามอมให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะ มา ท่านผู้ชม เอาสิพาหมู่เจ้ามาส่องเบิ่งตัวน้ำแขนน้ำหยังน้ำล่างแม่ย่ามอมกันนะ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ หาเทื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมเห็นเนาะครับเนาะ อ้าว เห็นจังได๋ก็ให้เป็น ให้แคปไว้นะครับเด้อ เอา เมื่อ เอา สิส่องในร่างเพิ่นให้เบิ่ง ตาไผตามันเนาะครับเนาะ อ้าว เบิ่งเอา สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น อันนี้ย่างเตาปูนเลยครับ เอา โอ้ เลข 7 มันคืองามอุบาทว์อุเบียแท้ ฮีนี่ ฮีนี่ โอ้ย โอ้ย ท่านผู้ชม มันก้างแมงกิ้งอยู่ เอาเบิ่งเอา บ่อยากท้วงดอก ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอาเถาะ เอาละครับเนาะ นี่ โอ้ แม่ย่ามอมมันธรรมดาเด้อครับ ตะกี้บ่มีหยังเด้ครับ บัดทีนี้ซุมื้อนี่น้ำล่างน้ำหยังเพิ่นนี่รู้สึกว่าลายอำทายขึ้นมา เพิ่นแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมา เป็นตัวเลข เวลาพ่อทองแหล่มาขอ เพิ่นสิเฮ็ดให้เห็นนะครับ อ่ะ เบิ่งเอา เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเองดอก ผู้ใดมีโชคมีลาภกับเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดให้เห็น ให้เห็นเองนะครับเนาะ เว้าติดๆขัดๆ ตัวพ่อใหญ่นี่ ไอ้จักละ หาลางเทื่อมันไหลจากน้ำตัวเขาว่า บ่เขาว่าละ เจ้าของนั่นละ อ่ะ ยอม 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 ไม่เจ้าที่แซวตะข่อยเว้ย นะครับเนาะ อ่ะ พอจุดนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งจุดใหม่ อ่ะ เบิ่งคอเพิ่นกันนะ มีว่าอันนี้คอแม่ย่ามอม อยู่ในร่างเพิ่นนี่หม่องใดก็เป็น คันท่านผู้ชมเห็นเป็นโชคเป็นลาภเบิดครับ เป็นโชคเป็นลาภของท่านผู้ชมเบิดนะ ก็แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดให้เห็นนะ คันหมู่เจ้าเห็น เออ บ่นิ่งปานใดนะครับเด้อ อดเบิ่งเอาเถาะ เพราะว่าพ่อทองแหล่นั่งจับ เบิ่งเอา แคปไว้ อันที่ไปบ่บอกเด้พ่อใหญ่นี่ แม่นอยู่ครับ อันนี้แก้มเพิ่น โอ้ย เพิ่นจะเป็นผู้งามเนาะ แม่ยายมอมนี่ ผู้งามผู้ศักดิ์สิทธิ์ เพิ่น โอ้ย หูทิพย์ตาทิพย์ เหาะเหินเดินอากาศนะครับเนาะ อ่ะ มาที่นี่ไปเบิ่งจุดใหม่กันนะ อ่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งด้านหลังเพิ่นกันนะ นี่หม่องรอๆ คอเพิ่น มวยผมเพิ่นนะครับเด้อ นี่ตรงนี้เด้อคือจุดสำคัญ อ่ะครับ เบิ่งเอา เดี๋ยวเบิ่งหม่องนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเลย เดี๋ยวเขาด้วยจักหน่อย อ่ะ ท่านผู้ชม ผมสิตั้งจุดนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆ นะครับเนาะ นี่ เบิ่งจุดนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปแล้วก็ลา อ่ะ พิจารณาเอาบัดนี้ ชัดบ่ชัดจังใดก็นี่ละ จุดเด่นของหม่องหลังแม่ยายมอม เบิ่งเอาครับ แนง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  ผมสิไปหาเก็บบักม่วงจักคราว ให้หมู่เจ้าเบิ่งจักก่อนเนาะครับเนาะ อ่ะ พอไปบัดนี้ พอเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปครับบัดทีนี้ เพิ่นให้เราละ มาท่านผู้ชม อ่ะ มาเบิ่งเลขธูปบัดทีนี้ เลขธูปไหม้เบิดพอดี เลขธูปแม่ยายมอม แนงแนงแนง ครับท่านผู้ชม อันนั้นนั่น จางงางอยู่นั่นก็เลขธูปเก่านั่นละ แต่ว่ามันอีหยังตัวหยังดอกนั่น เบิ่งเอาเด้อ มันสิไขขานอยู่ติ มันสิมี 059 แล้วก็ 113 เลขธูปเก่า 02 ยังบ่ อ้าว มาที่นี่เลขธูปพ่อทองแหล่คนเดิม มาขอแม่ยายมอม งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 210 ครับท่านผู้ชม 210 เลขธูปแม่ยายมอม ผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านผู้ชมแล้ว อ่ะ 210 แล้วก็เลขเซียมซี เลขเซียมซี ฮึ โอ้ย พ่อใหญ่นี่ลืมไว้เนาะ เลขเซียมซีแม่นหยังน้อนี่เนาะเจ้า อ้าว คิดออกแล้ว เลขเซียมซีแม่ยายหม่อม งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เพิ่นหยิบให้ 378 นี่คือเลขเซียมซี แล้วก็เลขธูป 210 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เอา มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม ขอลาท่านผู้ชม ขอให้ท่านมีโชคมีลาภ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับแม่ยายหม่อม วัดธาตุพันขัน ผู้โด่งดังศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมแล้วละ งวดสิมานี่ สำหรับมื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมขอลา มันฮ้อนเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแหล่ ไปหาตำบักหุ่งกินกับปิ้งปลาเนาะ ปิ้งปลาหลด ผักกะนองมา แจ่วบอง ข้าวเหนียวฮ้อนเนี่ย หมู่เจ้าก็ได้ หมู่เจ้ากินข้าวแล้วไป ข้าวสวยข้าวหยังเนาะ เอา มื้อนี้พ่อทองแหล่ก็ขอลาแล้วละ เอาส่ำนี้ละท่านผู้ชม ให้มีโชคมีลาภกับแม่ยายหม่อมผู้ศักดิ์สิทธิ์ ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทุกคน โรคภัยไข้เจ็บ <laughs> เฮ็ดอีหยังหมู่เจ้าบ่ได้ดอก คันหมู่เจ้าเป็นเอฟซีพ่อทองแหล่คนเดิม เก็บของหนีบ่ทันเนาะครับเนาะ เอา มื้อนี้พอจบข่าว สวัสดีครับ จากแม่ยายหม่อม เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ไป